ママもう一回プープー言って。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่มิกิ ชาแนล นะคะ
โอ้ย
มิกิดีขึ้นแล้วหรือยังคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
もう一回ママプープー言って。
ดีขึ้นแล้วค่ะ
もう一回ママプープー言って。もう一回ママプープー言って。
อะไรนะ
もう一回ママプープー言って。もう一回ママブー言って。もう一回ママブー言って。
ฮ่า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  ปิกาจูเว้ยนี่เดี๋ยวปิกาจูฮ่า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  ฮ่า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  ดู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 
Hello Kitty Chan. Hello Kitty. Hello. Hello. H E L L O H E L L O K
อาการน้องดีขึ้นมากแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีไข้นะคะ
I
พรุ่งนี้ก็เริ่มไปเรียนได้นะคะ
K T Y. Hello Kitty. Yeah, Hello Kitty sticker. I did it. This is my Hello Kitty Village life.
Wow, this is so beautiful. But my son is this he's too shy because
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหลังจากเลิกเรียนแล้วก็จะไปเช็ค เลือดต่อ
I put this in right here, right?
ดูอาการ เลือดอีกทีนะคะ เพราะว่า
I put YouTubers and I'm seeing.
เมื่อวานไปตรวจ แล้วนะคะ ตรวจเลือดแล้วก็
Hey, stop!
เริ่มหายก็เริ่มซนนะคะ
Jeez.
เริ่มหายก็เริ่มซุกซน
Hey, you cheese! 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 Stop doing this! Cheese. Cheese! Get out of me!
โอเคนะคะ คลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ
Cheese!
บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบายกัน
Bye-bye.
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
Bye-bye. Tap to cheese. Cheese.